สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ที่เวทีราชดำเนินนะครับ 24U 24 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6 โมงตรง คู่ที่1นะครับโยธินชอชัยวัฒน์ไฮเวย์สารคามนะครับเจอกับรุ่งเรืองเล็ก <coughs> ปออำพลนครอุบลนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่โยธินต่อ 19นะครับโยธินต่อ 19ก็ชกกัน120นะครับสำหรับเจ้าโยธินมา 121.6 ลดไป 1.6 นะครับ โยธินนี่มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมที่ดาบรันสารคามที่มหาสารคาม ก็เป็นมวยขวานะครับเตะขาเจาะยางนะครับอาวุธหนักแรงผลงานก็มีชนะน็อกยกที่3นะครับเจ้าเพชรภูผานะครับสิทธิ์เจแดง ก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้เจ้าตาต้านะครับแล้วก็แพ้เพชรลือชัย3ไฟหลังชนะ1แพ้2นะครับ ขณะที่คู่ชกนะครับรุ่งเรืองเล็กปออำพลนครอุบลนะครับเมื่อเช้ามา 120.5 ลดไป 0.5 นะครับก็มวยจากอุบลนะครับก็มวยขวานะครับเข่าในดีตั้มตีแข็งแรงนะครับหมัดหนักศอกอันตราย อาวุธหนักแรงทุกลูกเลยนะผลงานก็มีแพ้สิงห์เอกมัยนะครับชนะเพชรภูผาแล้วก็ไปแพ้เจ้าเพชรธรรมราชนะครับคู่นี้เบียดเลยนะครับถ้าให้เลือกออกรองนะครับออกรองไปที่รุ่งเรืองเล็กนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเพชรบัญชาหงทองมวยไทยนะครับ <coughs> เจอกับสิงห์เอกมัยบางหมัดคลองตันหงทองมวยไทยนี่ยังอยู่อีกเหรอ <laughs> ก็คู่นี้ราคาเรทอยู่ที่สิงห์เอกมัย19นะครับสิงห์เอกมัย19ก็ชกกัน120เหมือนกันนะครับเพชรบัญชานี่มา 121.2 ลดไป 1.2 นะครับมวยจากเชียงใหม่นะครับซ้อมที่เชียงใหม่อายุเยอะแล้วนะ27 ปีก็เป็นเพชรมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ ออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวผลงานก็มีแพ้แฟนฉันนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าบรรลือเงินนะครับแล้วก็แพ้เจริญยศนะครับขณะที่สิงห์เอกมัยนะครับเมื่อเช้ามา 120.1 นะครับลดไป 0.1 หรือว่าเจ้าเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งเดิมนะครับ มวยจากนครสวรรค์นะครับซ้อมสิทธิ์กำนันเหน่งผลงานก็มีชนะรุ่งเรืองเล็กนะครับแพ้ยอดศิลปะและก็ไปชนะเจ้าชลันนะครับคู่นี้ออกไปที่เจ้าสิงห์เอกมัยนะครับชอบไปที่สิงห์เอกมัยส่วนคู่ที่3นะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่นฟลายเวท105 ปอนด์นะครับเวทีราชดำเนินฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับวันนี้ต่อ2ปอนด์นะครับชก103เจอกับเด่นผาด่างนะครับชก105แต่ว่าเป็นการชิงแชมป์105นะครับ ราคาเรทอยู่ที่ฉลามชนต่อเศษ8นะครับฉลามชนก็ <coughs> มวยจากชลบุรีนะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับเป็นมวยขวานะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับเจ้าฉลามชนเคยชนะมา ผลงานฉลามชนก็มีชนะนอกยกที่3นะครับเพชรพนัสนะครับชนะเพชรทวีชัยแล้วก็ชนะเพชรทวีชัยแล้วก็ชนะเจ้าเด่นผาด่าง เจอกันมาที่รังสิตนะครับวันนั้นต่อ1ปอนด์แต่ว่าวันนี้ต่อ2ปอนด์นะขณะที่เด่นผาด่างนะครับก็มวยจากหนองบัวลำพูนะครับเมื่อเช้ามา105ก็เป็นมวยเข่านะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเพชรทวีชัยนะครับชนะเพชรอลังการแล้วก็ชนะเพชรอลังการสดมากๆเลยนะครับวันนี้ได้น้ำหนัก2ปอนด์ราคาเรทอยู่ที่ฉลามชน 11.8 วันนี้ยังชอบฉลามชนนะครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกยอดธงสจต้งปราจีนนะครับวันนี้เจอกับปฏิหารพอหลักบุญนะครับก็ราคาเรทเนี่ยอยู่ที่ยอดธงต่อ11.8นะครับยอดธงมาชก130นะครับยอดธงมา 133.4 ลดไป 3.4 ลดเยอะเลยนะครับมวยจาก8ริ้วนะครับจากเชิงเทราก็เป็นมวยซ้ายนะครับผลงานมีชนะเพชรวันชัยนะครับเสมอเพชรวันชัยแล้วก็ไปแพ้พรเสน่ห์ขณะที่คู่ชกนะครับปาฏิหาริย์มวยจากอุบลนะครับซ้อม PK น้องชายของเจ้าปังต่อประเภทมวยขวาครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานมีชนะน็อกยกที่4เพชรอ่าวไทยนะครับแพ้เพชรอ่าวไทยและก็แพ้เจ้าเพชรวันชัยนะครับคู่นี้ออกรองนะครับออกรองไปที่ปาฏิหาริย์นะครับลุ้นเข่าในปลายต้นยอดธงไปก่อนแน่ครับแต่ว่าไปปลายลุ้นเข่าลุ้นศอกเจ้าปาฏิหาริย์นะครับคู่นี้ออกรองไปที่ปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับ มาต่อช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับคมเพชรศิษย์จากติ๊กนะครับเจอกับเจ้ายอดธีระ บ่าย3วัน2คืนนะครับโอ้โห ชื่อค่ายราคาเรทนะครับอยู่ที่คมเพชร19คมเพชร19นะครับก็ชกกัน108นะครับคมเพชรมา 109.7 ก็ลดไป 1.7 นะครับประเภทมวยเตี้ยสั้นนะครับคมเพชรนี่ฝีมือจัดจ้านเลยตัวเนี้ยผลงานก็มีชนะคะแนนเจ้าอันดานะครับแล้วก็ไปแพ้จอมทัพนะครับขณะที่ยอดธีระนะครับก็ ซ้อมที่สุราษฎร์ธานีนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเจ้าเสือทะเลกออดิศักดิ์นะครับที่กระบี่วันนี้ชอบไปที่คมเพชรนะครับส่วนคู่ที่2นะครับ เพชร2แลลาวัยมวยไทยนะครับเจอกับฉลามสิงห์ดาบรันสารคามนะครับราคาเรทอยู่ที่เพชร2แลต่อ 3-2 นะครับเพชร2แลมวยจากสงขลานะครับซ้อมลาวัยมวยไทยก็ชกกัน114นะครับเพชร2แลมา113ก็ขาดไปปอนด์หนึ่ง ก็เป็นมวยซ้ายนะครับมวยซ้ายเข่าในดีนะครับไปปลายนี่มีฮึด ผลงานเพชรสองแลนะครับไฟล่าสุดก็แพ้1อำนาจนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปชนะเจ้าเพชรกาก้านะครับขณะที่ฉลามสิงห์นะครับดาบรันสารคามก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับ เมื่อเช้ามา 115.6 ก็ลดไป 1.6 นะครับผลงานของเจ้าฉลามสิงห์เนี่ยไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่1เจ้าหนุ่มบ้านนานะครับที่สารคามก่อนหน้านี้ก็แพ้โชคชัยเล็กนะครับที่กาฬสินธุ์และก็ไปแพ้ ยกที่5เจ้าฮิโนกินะครับที่มหาสารคามนะครับ3ไฟหลังเนี่ยชนะ1แพ้2นะครับสำหรับเจ้าฉลามสิงห์คู่นี้ชอบไปที่เพชรสองแลนะครับส่วนคู่ที่7นะครับหรือว่าคู่ที่3ช่วงที่2นะครับ1ธรณีปอประจักษ์นะครับ1ธรณีปอประจักษ์เจอกับไทเกอร์เกียรติภูทรนะครับราคาอยู่ที่1ธรณี54นะครับก็ชกกันเวท137ปอนด์นะครับ1ธรณีนี่มวยจากลพบุรีนะครับอายุ23ปี ก็ซ้อมที่ค่ายทหารนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับชกมวยมาประมาณ80ไฟต์ละ วันนี้เจอกับเจ้าไทเกอร์นะครับไทเกอร์เนี่ยเมื่อเช้ามา 137.4 ลดไป 0.4 นะครับผลงานของเจ้าไทเกอร์ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนเจ้าเพชรรุ่งเรืองนะครับดาบรันสารคามที่รังสิตก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่ 2 เจ้าฉัตรชัยน้อยนะครับที่กาฬสินธุ์และก็ไปพลิกแพ้น็อกยกที่4นะครับมังกรขาวชอชัดชัยนะครับที่101นะครับวันนี้ราคาเรทอยู่ที่1ธรณี54นะครับวันนี้ยังชอบไปที่1ธรณีนะครับส่วนคู่เอกครับลั่นนครปออัมพลนครอุบลนะครับหรือว่าอึ่งอุบล วันนี้เจอกับเจ้าเพชรสิงห์ขอนชอชินวงศ์นะครับก็ราคาเรท อยู่ที่ลั่นนครนะครับลั่นนครต่อ54นะครับชกกัน116นะครับลั่นนครก็มาตามพิกัดนะครับมวยจากอุบลนะครับลั่นนครประเภทมวยฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับ ผลงานของเจ้าลั่นนครเนี่ยไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3นะครับเจ้าเพชรลุงชัยนะครับนายแพทย์วีรชนที่อุบลก่อนหน้านี้ก็ไปแพ้น็อกยกที่4เพชรสุวรรณนะครับสพันนรังสีที่รังสิตและก็ไปแพ้น็อกยกที่4ยอดศิลปะนะครับก็3ไฟหลังชนะ1แพ้2นะครับสำหรับเจ้าลั่นนครขณะที่เพชรสิงห์ขอนนะครับก็มวยจากอุบลเหมือนกันนะเมื่อเช้ามา 116.5 ลดไป 0.5 นะครับมวยอุบลแต่ว่าไปโตที่สุราษฎร์ธานีก็เป็นมวยเข่านะครับผลงานก็มีชนะนอกยกที่3เจ้านนทชัยนะครับแพ้นอกยกที่1เจ้าสินชัยแล้วก็ไปแพ้นอกยกที่4เพชรน้องฟาร์มผลงานรุ่มๆดอนๆทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ราคาเรทอยู่ที่ลั่นนครต่อ54นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่ลั่นนครนะครับลั่นนครปออัมพลนครอุบลนะครับนี่คือมวยชอบของผมวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ